ไปไหนมา
ประชุม
แล้วไป
หลอดอะมันบังตาอยู่ เปลี่ยนเป็นหลอด mini twist เถอะไม่ยื่นทุกโคมจากออสแตรม
เชื่อไหมครับว่าพลังความรักเนี่ยนะทำให้เราลืมความเหน็ดเหนื่อยได้ ทำให้เราใจเย็นขึ้น ทำให้เราเต็มใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน พลังความรักที่คนไทยมีต่อในหลวง ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด ร่วมเขียนปณิธานลดใช้พลังงานในแบบของคุณ แนบพร้อมเทียนชัยส่งมาที่ศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีก่อน 5 ธันวาคมนี้
โรงงานที่ไฟไหม้เสียหาย100 กว่าล้าน ใครจะรับผิดชอบ
คุณนั่นแหละ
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 นี่คือบริษัทที่ไม่ได้ใช้ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย
หยุด ทะเลาะกันอย่างเงี้ยชกกันเลยดีกว่า
และบริษัทที่ใช้ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยล่ะ เดี๋ยวพวกเขาจะแสดงให้ดู
โรงงานที่ไฟไหม้เสียหาย100 กว่าล้าน ใครจะรับผิดชอบ
เห็นไหมครับ ทุกคนอุ่นใจขนาดไหนที่รู้ว่ามีคนรับผิดชอบ ก้าวสู่ปีที่ 60 ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย
อุ่นใจจริงๆ
การไออาจอันตรายนะครับด้วยความปรารถนาดีจากยาแก้ไอน้ำดำ LP ตาเสือดาวครับ
มีบทพิสูจน์ที่ว่าสัตว์โลกที่มีลักษณะเหมือนกันจะมีการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกัน แต่หนึ่งในสัตว์โลกที่ว่านี้ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ว่ามนุษย์จะถูกฝึกให้เลียนแบบกันอย่างหนักแค่ไหน โดดนะครับ ผลลัพธ์ คือความล้มเหลว ไม่รู้จักคิดชีวิตก็ไม่แตกต่างเบียร์อาซาฮี
ขอเถอะครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อย่าลืมน้ำมันฟรี 1,000 บาท เมื่อขอสินเชื่อกับ Car for Cash ถึง 31 ธันวาคมนี้ Car for Cash ต้องการเงินสดรถคุณช่วยได้
หนูแดงกินข้าวลูก
เคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยว ร้อนจะลูก
ก็เลี้ยงลูกกันอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะโตกันสักทีล่ะ
สวัสดีครับแม่
ปล่อยให้ดูแลตัวเองกันบ้างเลยครับเนี่ยเริ่มจากการใช้เงินนี้ก็ได้ OK Cash บัตรเงินสด control ได้ ดีใจ หน้าบาน ก๊อกน้ำสันว่าดีนะ จริงๆไม่โดนใช้ความเซ็กซี่ก็ขายได้
เบอร์4ค่ะพี่
สีชมพู
ไม่เชื่อใช่ไหมมาดูกัน
ก๊อกน้ำเราดีนะพี่ทำมาจากทองเหลือง
รู้
แล้วพี่จะรับสีไหน
เอาสีอะไรก็ได้มาห้านปะ
ก็ยังขายดีอยู่
ทำอะไร
ของเราดีนะพี่
ตลกอะขายของอะ
แต่คนซื้อไม่มีความสุขหรอก
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาว่า
กลับมาเป็นแบบเดิมดีกว่า ได้ความสุขได้ก๊อกน้ำสันว่า เจอลูกค้าครั้งแรกจงปิดการขายให้เร็วที่สุด
สวัสดีครับเฮียผมมีอะไรดีๆมานำเสนอ
ขายประกัน
ครับผม
สายตาของคนทั่วไปเวลามองเซลล์ขายประกันเนี่ย ครับแมงสาบ
ป้าฟังหน่อยดิ
คือผมเห็นลูกๆเฮียเนี่ยก็ยังเล็กกันอยู่นะครับก็จู่ๆเฮียตายขึ้นมาเนี่ยลูกเฮียรวยกันเละเลย
ลุกดิ หันหลัง
ครับ
เช้าก็มาแช่ตาย
ขายประกันมันก็อย่างเงี้ยใครๆเขาก็รังเกียจ
เหมือนเลย
นี่ ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาโอ้โห
เสน่ห์จริงๆอยู่ที่ลมหายใจ
เลือกโค้กด้านดีๆของชีวิต
ข้าประจักษ์แล้วว่า ในวันที่ตะวันเป็นสี่ดวงชาวมองโกลไม่ควรทำศึก ถอย
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย คล้ายจะเป็นลม ใช้เซียงเพียวอิ้ว อุ้ย คุณเลิกใช้เคมีเพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้ว คุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ แล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ
พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่าง
อ้าวเอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up
พี่ใช้กล้องตัวนี้มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะ
แล้วคุณภาพเป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เป็นอะไร
เลนส์เสื่อม มันมัวมัวๆใช่ไหม
เออ
นานแหละมีเลนส์ตัวใหม่มาจากอเมริกา เอางี้พี่เอาเบอร์โทรผมไปก่อน
ขยัน
ยังไงพี่โทรหาผมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมเลยสิท่า
ไม่เคยใช้ครับ
ผมมีครีมกันแดดที่มาตาก
พี่บอล
เอางี้พี่ทำประกันชีวิตมั้งยังพี่เกิดฟุตบอลกระดงกระเด็นมาหัวล้างข้างแตก
ชื่นชมคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up รู้ไหมเหล้ายิ่งกินมันก็ยิ่งจน
จนอะไร ขวดแค่60เองโซดาสามน้ำแข็งสอง
180
กลับเกิดเมื่อกี้หน่อยนะ
520 580ติปเด็ก1,060
ใจจริง
พังทั้งหมด
เท่าไหร่
3,800
ไม่มี
ติดหนี้อีก บาน เนี่ยคนเดียววันเดียวนะ ถ้าทั้งปีทั้งประเทศเท่าไหร่200,000 ล้าน คิดดิ
เมาอยากกินเหล้าต่อ ขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมายังจะไปต่ออีกครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
มันซ้ายหรือมันขวา
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ย
มันจะมีป้ายเยอะๆเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
พี่หลอง ผมยังทนไม่ไหวแล้วนะพี่
ก็ทนทนเอาหน่อยดู
ทนอะไรอ่ะเฮียเปี้ยก็มันไม่ด่าพี่ รับหลังให้พวกผมสามคนฟังอ่ะ มันด่าคนที่ผมเคารพอ่ะ
เอานะพี่เข้าใจ
ผมอ่ะ รักพี่เหมือนพ่อผม
หวยเหมือนเดิมแบนหนึ่ง ไม่เข้าท่าเลย
เสียเลย คนที่กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ย แย่นะ
จะกินอะไร
เอาข้าวมันไก่ไม่เอาหนัง
ถ้ากินหนัง
อารมณ์ร้อนแบบนี้ ไม่รู้อมอะไรเข้าไป อ๋อ ขิง ลองฮอนขิงสไปซ์ดู
ตกลงข้าวมันไก่ไม่เอาหนังใช่ไหมครับ
ใหม่ฮอนคิงสไปซ์ใจเย็นๆ อารมณ์ร้อนแบบเนี้ยไม่รู้อมอะไรเข้าไป
เป็นไรนักหนาเนี่ยฮะ
อ๋อ ขิง ลองฮอนคิงสไปซ์ดู
นั่งตามสบายเลยนะครับพี่ครับ
ใหม่ฮอนคิงสไปซ์ใจเย็นๆ